อันนี้เราจับปกต่อกับ สาบแบบนี้นะคะ กัดเข็มหมุดกันค่ะ ให้ตำแหน่งทุกตำแหน่งตรงกันนะคะ ตรงนี้คือต่อไหล่ ตอนที่เรากิ้งเนี่ยเราก็จะกิ้งเส้นต่อไหล่ตรงนี้ นะคะ เวลาเราเข้าเราจะได้จับให้ตรงกันได้ แล้วก็กัดเข็มหมุดให้ถี่นิดนึงเราไม่ต้องเนานะคะ กัดเข็มหมุดอย่างเดียวเลยค่ะ ให้เส้นบนเส้นล่างตรงกันอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ปล่อยให้เขาแยกออกนะคะ เราย้ำเอาไว้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกันให้เขาแยกออก ตรงนี้ก็ให้แยกออกอย่างนี้นะคะ ตรงบ่าสองข้างเนี่ยค่ะ อันนี้คือตรงมุมคอ อันนี้เราก็กัดตรงนี้นะคะ ปกเนี่ยเราก็จะเดินเส้นไว้นะคะ เราจะได้ไม่เย็บเกิน เรากลับตามกัดเข็มหมุดเนี่ยตามแนวเส้นของเขานะคะ แต่เดี๋ยวเวลาเราจะเย็บเนี่ยเราจะเริ่มจากจุดนี้ แล้วก็ย้ำอย่าให้เกินนะคะ ปกสูทจะต่อก่อน อันนี้คือการต่อ ต่อแล้วถึงจะเย็บกลับนะคะ ทีนี้ก็กัดคอหลัง กัดเป็นระยะระยะนะคะ กัดจุดสำคัญก่อนนะคะ กัดบ่า กัดมุม กัดมุม กัด จุดบ่า นะคะ แล้วก็กัดกลาง แล้วทีนี้เราค่อยมาไล่ ไล่กัดตำแหน่งต่างๆ แล้วเราก็ไปเย็บค่ะ ไปเย็บตามนี้เลยนะคะ เย็บแล้วเราจะได้ทรงนี้ อันนี้จะใส่ผ้าเคมีอ่อนนะคะ เป็นเคมีอ่อนเนี่ย ไม่ใช่เคมีแข็ง ใส่ที่ปกชิ้นล่าง ปกชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกับตัวนะคะ ใส่เพื่อให้ปกเนี่ยเขาทรงตัวขึ้น เราก็จะเดินล็อกไว้นะคะ เขามีกาว แต่ว่ากาวเนี่ยเดี๋ยวเวลาใส่แล้วซักไปเขาจะหลุด เราก็จะใช้วิธีเย็บล็อกเลยค่ะ เดิน รอบเลย แต่ว่าอย่าชิดนะคะ เดินให้ห่างแนวเส้นคอ ก็จะได้ทรงนี้นะคะ พร้อมที่จะไปต่อกับตัวได้แล้วค่ะ เราจะมารีดตะเข็บกันนะคะ อันนี้คือปกต่อกับสาบซับไหล่ ต่อไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะมารีดทีเดียว อันนี้ทั้งหมดเนี่ยพี่หงเย็บโดยที่กลัดเข็มหมุดอย่างเดียว พี่หงไม่เนาเลยนะคะทีนี้ถ้าเวลาเย็บแล้วมีการไถเนี่ยพี่หงก็จะใช้ไม้โปรเทคเตอร์น่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ จะช่วยในการให้ผ้าไม่ไถเป็นไม้โปรเทคเตอร์บางๆนะคะ บางแบบนี้ บางไหมบาง บางกว่ากระดาษ นะคะ ใช้กด ถ้าเขาจะไถเนี่ยเราก็ใช้กด แล้วก็ค่อยๆปลดเข็มหมุดไปนะคะ ฝึกได้ค่ะ ฝึกสองสามทีก็ได้แล้วนะคะ ไม่ยาก อันเนี้ยพี่หงจะเย็บโดยที่ไม่มีการเนาเลย แม้แต่เข้าขอบกระโปรงพี่หงก็ไม่เนานะคะ พี่หงก็จะใช้วิธี จับเข้าได้เลย คือถ้าเราเนาเราจะเคยมือนะคะ เราจะขาดความมั่นใจ เราก็จะต้องเนาไปตลอดทุกส่วน แต่ถ้าเราหัดหัดไม่เนานะคะ กัดเข็มหมุดอย่างเดียวมือเราเนี่ยค่ะ มือเราจะไปนะคะ เวลาเจอผ้าเนี่ยมือเราจะผ่อนเป็นว่าตรงไหนควรหย่อนตรงไหนควรดึงนะคะ แต่ถ้าเราใช้ได้เนาหมายถึงว่าก็เท่ากับว่าเราต้องใช้เสาประคองไปตลอด ก็จะทำให้เราไม่มีความมั่นใจนะคะ เนี่ยค่ะเราเย็บได้โดยที่เราไม่ต้องเนา ทีนี้เราก็มารีดได้เลยนะคะ การเนาเนี่ยมันจะทำให้เสียเวลา เพราะว่ามันต้องกัดเข็มหมุดหนึ่งรอบ แล้วก็เนาอีกหนึ่งรอบถึงจะเย็บ มันกลายเป็นว่าทำงานสามรอบกว่าจะได้หนึ่งตะเข็บ อันนี้คือข้อเสียของการเนานะคะ ดังนั้นเขาจะไม่เนากันค่ะ แต่แขนเนี่ยมันเป็นวงกลมเราจำเป็นต้องเนาเพื่อที่ว่าเพราะแขนเนี่ยเขารูด เราต้องการให้เขาเนี่ยได้ทรงตามที่เราต้องการแขนก็จะต้องเนานะคะ คือเนาเฉพาะจุดที่สำคัญ อันนี้ปกนะเราจะแบนนะคะ เราไม่ล้มคู่นะคะ ถ้าเข้าปกเทเลอร์แบบนี้เราจะไม่ล้ม เราจะไม่ล้มคู่เราจะแบ ตรงนี้เวลาต่อเนี่ยย้ำ ย้ำจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดหัวผ้า ให้เหลือแค่เซนเดียวพอค่ะ อย่าให้หนา หัวผ้าใหญ่จะทำให้ผ้าล้างนะคะ แต่อย่าน้อยเกินไป น้อยเกินไปเดี๋ยวซักแล้วตะเข็บแตกนะคะ ตรงนี้ก็แบค่ะ แบหมดเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นมุมเราก็รีดให้เขาเป็น เป็น เป็นมุมนะคะ ต้องใช้โต๊ะรองนะคะ โต๊ะเล็กนะคะ เพราะว่าเวลารีดเราจะได้รีดแค่ เฉพาะตะเข็บที่เราเย็บนะคะ ไม่ไปโดนส่วนอื่น เราต้อง ต้องมีการขีบด้วยนะคะ ตรงคอหลังเนี่ยค่ะ ขีบ ขีบทั้งตัวปก ขีบทั้งตัว ตัวซับในเลยนะคะ ขีบคู่กันไปเลยค่ะ ปกจริงเนี่ยจะต่อกับ ซับใน ส่วนปกล่างเนี่ยจะไปต่อกับตัวเสื้อนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ใช้ผ้าไหมเต็มไปถึงหัวแขนนะคะ เราจะใช้ผ้าซับในเขาจะได้บางลงค่ะ มันจะมีผลต่อการเวลาเราเข้าแขนนะคะ แล้วก็เปลืองด้วย ถ้าเราใช้ผ้าไหมเต็มอย่างเงี้ยจะเปลืองนะคะ ตรงนี้รีดเป็นมุมนะคะ ดูซิว่าปกเรียบไหมพร้อมที่จะไปเข้าหรือเปล่านะคะ อันนี้คือปก ปกจะต่อกับสาบ เพราะว่าแบมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะคะ นี้ อันนี้คือตัว ตัวเสื้อเนี่ยต่อกับปกชิ้นล่างนะคะ แล้วปกชิ้นล่างเนี่ยเราจะใส่ผ้าเคมีอ่อนช่วยอย่างนี้นะคะ เราจะเย็บติดไปเลยค่ะ เคมีอ่อนนะคะ อย่าเป็นเคมีแข็งนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ให้สูงขนาดนั้น อันนี้เราก็รีดเหมือนกันเลยค่ะ ล้มตะเข็บตรงนี้ แบนะคะ แล้วก็อย่าล้มโดน อย่าโดน อย่าโดนช่วงนี้นะคะ ช่วงโค้งๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินไม่ได้ อันนี้คือหัวไหล่ ตรงนี้เราก็แบนะคะ ตรงนี้เวลารีดดึงให้เป็นเส้นตรง เนี่ยค่ะ จับแนวเนี้ยให้เป็นเส้นตรง แล้วก็ค่อยๆไปทีละนิด เนี่ยที่เราขีดเนี่ยเขาจะแยกตัวออกนะคะ ขีดแต่คอหลังนะคะ ตรงนี้รีดให้เป็นมุมนะคะ ทีนี้เราก็รีดปกให้เขาคืนตัว อย่าให้เขาเป็นรอยยับยับแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปดึงเขานะคะ รีดให้เรียบเฉยๆ ทีนี้ปกเนี่ย อันนี้คือส่วน ส่วนที่ต่อกับตัวเวลาใส่มาแล้วปกจะลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะต้องไปขีด เนี่ยเส้นจริงเนี่ยเส้นตอนกิ้งเนี่ยคือเส้นนี้เส้นนอกนะคะ แต่เวลากิ้งเนี่ยพี่หงจะกิ้งสองเส้นเลยกิ้งหดเข้ามาอีกครึ่งเซนอย่างนี้ เดี๋ยวเวลาเย็บเราจะเย็บเส้นที่หดเข้ามาครึ่งเซนนะคะ ชิ้นล่างนะคะ ส่วนชิ้นสาบเนี่ยเราเย็บเส้นจริงนะคะ หดเข้ามาเพื่อที่เวลาเขาแบะไปแล้วเนี่ย ส่วนตรงเนี้ย จะไม่กระเด้งออก จะไม่เหลือจะไม่แลบออกมานะคะ เราก็ต้องหดหดชิ้นล่างเข้าไปนะคะ ทีนี้ก็รีดให้ทั่วเลยค่ะ พร้อมที่จะไปเข้าปกได้แล้วค่ะ